เย็นวันนี้จะพามาดูนาข้าวเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน นาข้าวแปลงที่ผมพามาดูวันนี้ เป็นแปลงนาข้าวกอขอนะครับ แต่ มีข้อเสียอยู่ที่ว่า เป็นโรคนะครับ ทุกคนดูครับ โรคใบใบไหม้นะครับ ใบไหม้นี้ผมว่าเกิดจาก ดินไม่ดีนะครับ ผมคิดว่านะ หลายๆคนคิดว่าคิดเหมือนผมไหมครับ นี่ครับ ใบไหม้ วิธีแก้ก็คือผมคิดว่าน่าจะปรับปรุงดินนะครับทุกคน ปรับสภาพดินดินไม่ดีนะครับ ดินไม่ดีนะครับ ใครที่ มีนาข้าวสภาพแบบนี้ ทำไปก็ขาดทุนนะครับ ทำนาข้าว ถึงใส่ปุ๋ยไปนะครับ ข้าวก็ไม่ขึ้นนะครับ ดูแปลงติดๆกันนะครับ นี่ครับแปลงนี้ แล้วก็อีกแปลงนี้ ด้านข้าง แปลงนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับนี่ครับ แปลงนี้ผมเคยมาลงคลิปครั้งหนึ่ง ให้ทุกคนดูนะครับ ดูตัวอย่าง แล้วก็เอาไป ดูแปลงในนาข้าวของตัวเองนะครับ ใคร นาข้าวเจอแบบนี้นะครับ ใครเจอวิธีแนวทางแก้ไขนะครับ ทุกคนก็ ช่วย แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ทุกคนนี่ครับ วิธีแก้ไข นี่ครับ เป็นหลายนะครับนี่ครับ เป็นหลายแปลงนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมก็ลงนะครับเมื่อวานนี้นี่ครับ อันนี้เป็นข้าวกอขอเตี้ยนะครับ ไม่ใช่กอขอสูงนะครับ เป็นที่พันธุ์ข้าวหรือเป็นที่ดิน นะครับดินไม่ดี นี่ครับ การทำนาแบบนี้ผมคิดว่าขาดทุนนะครับขนาดหน้าปักดำนะครับหน้าปักดำ นาต้นกล้านะครับเขาหว่านไว้โน่นครับฝั่งพุ่นตกกล้าไว้ ก็ยังไม่ขึ้นเหมือนเดิมเป็นเหมือนกันนะครับ แถวบ้านผมนะเป็นนาดินทราย ดินไม่ค่อยดีนะครับ ดินจะเป็นดินแข็ง นี่ครับ ดินแข็งคล้ายๆกับว่าดิน ขาดแร่ธาตุขาดปุ๋ยจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ ส่วน ด้านนี้นะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้นะครับเขาใส่ นาข้าวเป็นข้าว นี่ครับ เป็นข้าวกอขอเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นกอขอสูงหรือข้าวเจ้านะครับทุกคนนี่ครับ ฝั่งนี้ไม่เป็นนะครับ ฝั่งนี้เขาบำรุงดินนะครับ ปรับสภาพดินเป็นประจำทำให้นาข้าวงามสูง แต่แปลงนี้นะครับ ไม่ได้ปลูกอะไร นะครับ ถึงช่วงฤดูทำนาก็ทำนาพอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็ เป็นพื้นที่ว่างเปล่าไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ ไม่ได้ไถกบต่อข้าวนะครับ เลยทำให้ดินเสียนะครับ นี่ครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ เขาหว่านไถบ่อยนะครับทุกคนนี่ครับ เขาไถกบ ต่อข้าวนี่ ฟางข้าวนี่ครับ ประจำนะครับทุกปี เก็บเกี่ยวเสร็จเขาไถเลยนะครับ เลยทำให้ดินดีประสาบดินนะครับเมื่อเช้านี้ผมก็ลง คลิปนะครับที่ ปรับสภาพดินไถกบต่อข้าวนะครับเมื่อเช้านี้ ผมก็ลงไปหนึ่งคลิป นี่ครับการไถกบ ต่อข้าวนะครับ จะทำให้ข้าวงามแบบนี้นะครับทุกคนนี่ ดูไว้เป็นตัวอย่างเลยนะครับนี่ครับวิธี แนวทางใคร เจอปัญหาข้าวไม่งามนะครับ ให้ไถกบต่อข้าวนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับทุกคนจะได้ผลมากเลยนี่ครับ ตัวอย่าง ซึ่งผมอยู่ใกล้นะครับผมมา แถวนี้ประจำนะครับเพราะว่าก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักของผมนะครับทุกคน นี่ครับ ก็ต้องปรับสภาพดินนะครับ ข้าวถึงจะงามนะครับทุกคน สภาพนี้คือจะไม่ได้นะครับขาดทุนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปนาข้าวนะครับทุกคน นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ